วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวขอบคุณบริษัท Apple ก่อนประกาศแผนวางมือจากการบริหาร Berkshire Hathaway น่าจะพอทราบกันแล้วนะครับว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ในวัย 94 ปี เตรียมวางมือจากการบริหารอาณาจักร Berkshire Hathaway บริษัทลงทุนที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกครับ โดยก่อนหน้าที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาจะประกาศแผนวางมือแล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับเกรก เบลรองประธานบริษัทนะครับต่อหน้าการประชุมผู้ถือหุ้น เขาได้กล่าวขอบคุณบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Apple ที่ทำให้การลงทุนเมื่อปี 2016 สร้างกำไรมหาศาลให้กับเขาครับ โดยเขาบอกว่าทิมคุกทำให้ Berkshire มีเงินมากกว่าที่เขาทำได้ซะอีก ซึ่งไม่มีใครที่สร้าง Apple ได้นอกจาก Steve Jobs แล้วก็ไม่มีใครที่นอกเหนือจากทิมคุกที่พัฒนา Apple ให้ยิ่งใหญ่เหมือนกับที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ครับ โดยสื่ออย่าง CNN รายงานนะครับว่า Berkshire Hathaway มีหุ้นส่วนใหญ่ใน 5 บริษัทด้วยกันนั่นก็คือ American Express Bank of America Coca-Cola Chevron และลงทุนมากที่สุดใน Apple ซึ่งมีมูลค่าเกือบ 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 2.3 ล้านล้านบาท ข้อมูลณเดือนกันยายนปี 2024 ตามการรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของ Berkshire Apple เป็นบริษัทสินค้าอุปโภคบริโภคระดับพรีเมียม มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง มีความภักดีจากผู้ใช้งานสูง และก็มีระบบนิเวศที่เหนียวแน่น ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับทำให้คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่หลีกเลี่ยงจากการลงทุนในบริษัทเทคมาโดยตลอด เพราะมองว่าเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก หันมาลงทุนในด้านนี้ แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในความสำเร็จสูงสุดของเขา รวมถึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สนั่นวงการการลงทุนทั่วโลกครับ ปัจจุบัน Berkshire ได้ลดสัดส่วนการถือครองหุ้น Apple ลงจำนวนมากแล้วนะครับ โดยตอนนี้เหลืออยู่ที่ 300 ล้านหุ้น ตีเป็นมูลค่าอยู่ที่ 61,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 2 ล้านล้านบาท ตามการรายงานของเว็บไซต์ Stock Circle ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนหุ้นที่บริษัทเข้าไปลงทุนมากที่สุด หลังจากนี้คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า Apple ที่กำลังเผชิญปัญหากับกำแพงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์จะยังคงเป็นหุ้นหลักที่สร้างกำไรให้กับ Berkshire Hathaway หรือไม่ครับ